กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ โอเคครับผมวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันต่อนะครับผมคือวันนี้ผมกะว่าผมจะไม่ทำฟาร์มข้าวนะฮะ คือผมคิดว่าผมจะทำ ต่อเติมบ้านต่อนะครับ โอเคนะผมจะต่อเติมบ้านต่อนะครับ โอเคเรายังไม่ได้ทำหลังคาเลยนะครับผม โอเคครับผมทำไปนะครับ ต่อเติมบ้านครับผม คลิปนี้คลิปสั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าแค่ต่อเติมบ้านนะครับผม โอเค คือวันนี้เป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าผมปวดท้องนะครับ อะไรแบบนี้ไม่ค่อย ลื่นเท่าไหร่นะครับแบบนี้ ขนาด PVP ผมยังเล่นแม่งไม่ลื่นเลยอะไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม ก็ยังเผาไม่เสร็จครับผม นะครับอ๋อ เสร็จแล้วเว้ยอันนี้นะครับถ้ามีเสียงรบกวนนิดหนึ่งผมก็ต้องขอโทษกันเลยนะผมก็ อยู่ในนอกบ้านนะผม อะไรเนี่ย ปิดดิ โอเคครับ ขาหมู โอเคครับผมไปดีกว่าครับ เก็บอ้อย คือผมใช้ตัวอเล็กนะ ถ้าว่าหนึ่งผมใช้นะครับผมคือผมไอเนี้ย คืออเล็กมันวิ่งไวอ่ะ คือตัววิ่งผมชอบเล่นมากเพราะว่ามันวิ่งไว What the fuck ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไอสัตว์ โอเคครับผม ทำชุดเกราะกันเลยเนาะ เดี๋ยวทำก่อนเลยแหละชุดเกราะเนี่ยของสำคัญนะฮะ โอเค ทำสั่งไว้อัน ทำอะไรดี เก็บของก่อนครับผมเก็บของ ของต่างๆผมว่าไอ้นี่เก็บใส่หีบไฟฟ้านะครับ ก็ได้ขุด obsidian นะผมมาจาก part นู้นแล้วนะผม โอเคนะครับ ของเยอะมากนะครับผม แล้วเตียงเราจะไว้ตรงไหนเอาไว้ข้างบนดีฝ่าเนาะ โอเคครับผมเอาไว้ข้างบนครับ ผมทำแค่2ชั้นก็พอนะ1 2โอเค โอเคครับผม ทำแบบไม่สวย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อไม่เป็นไร โอเคนะครับผมถ้าผมพูดเบานิดหนึ่งก็ต้องขอโทษกันเลยนะ คือผมอยู่กันในครอบครัวผม โอเค you know โอเคครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บอีแกะตัวนั้นแม่งหน้ามันไส้มากเลย ไปฆ่าแล้วเอาเนื้อดีกว่า เดี๋ยวเอาขนแกะด้วย เดี๋ยวมึงเดทแล้วมึงกากไปปะ นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีวัวเลยมีแต่ไก่ทุยมีแต่ไก่ รอไก่เข้าในบ้านก่อนครับผม อย่างแรก มีไก่แค่หนึ่งตัวเอง What the fuck โอเคนะครับผม พาเข้าบ้านก่อน โอ้ บ้านเราก็ใหญ่ใหญ่ ย่ำ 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 โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำวิวตรง นี้ครับผม เราจะไม่เน้นความสวยนะ พออยู่พอกินครับผม เนาะ แม่งเอ้ยต้องมาตัดไม้อีกแล้วนะครับ ใน part นี้เด้ โอเคครับผมมา จึ๊บทำต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่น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  เฮ้ยหวัดดีพวกหวัดดี โอ้โห กูจะตายห่าแล้วเนี่ย โอเค มานี่ มานี่ เยี่ยม ไปแล้ว เออว่ะ แล้วพอมันขึ้นอ่ะ อ๋อ เพราะว่าเราปิดแล้วนี่ กลัวอะไรวะ โอเค นะครับผม จุ๊บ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 จับจับจิ๊บจิ๊บ แม่งเอ้ย what the fuck อ้าว แล้วไก่อีกตัว อ๋อ นู่น อย่าดื้อพวกมึงอะ ดื้อกูเตะ นะครับผม คือเดี๋ยวผมจะเรียงเลยไหม คือผมจะเรียงเลยเนาะ โอ้โห แล้วหีบกูเยอะมากไปนะ วางที่โล่งก่อนนะผม ตรงนี้เก็บใส่ข้าวผม มีข้าวอย่างวะ อาหารนี่ไง โอเค เอาหนังไปด้วยผม ส่วนพวกของใช้ต่างๆก็ ของใช้ต่างๆ เอาไว้ข้างบนนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ ออกซิเดียมแล้ว ไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหน เฮ้ย what ไอ้เหี้ยบั๊ก โอเคนะครับ อาหาร โอเค อาหารครับ ผมใช้เลสโตน จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย เอาถ่านมาด้วย เฮ้ย ไก่อย่ามาฝั่งกูดิ เดี๋ยวฆ่าแม่งตายห่า เอามาทำฝานดีฝ่าเนาะ โอเค ผมทำฝาน โอเค อย่าดื้อนะไอ้ห่า ดื้อกูถีบนะเฟ้ย ขอบอก you know ตัดไม้ดีฝ่าครับผม คงไม่มีตัวอะไรมาตุ๋ยเนาะ โอเคนะผม ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะรื้อแม่งให้หมดก่อนเนี้ยตรงเนี้ยครับผมเดี๋ยวผมจะรื้อแม่งให้หมดเลย นะครับ หมดแล้วใช่ไหมโอเค ตรงนี้รื้อให้หมดครับผมไม้ขาวไม้โอ๊กแม่งเอาหมดเอามาให้หมด คงจะไม่มีตัวอะไรถุยนะกลัวชิบหายเลยไอ้ห่า กลัวอะไรตุ๋ยนะครับ
ย้ายห่วงได้ เอ๊ะมันปิดแล้วหลัง เอ๊ะอยู่คนเดียว
โอเคครับผม โอเค
โอ้ยแกะเหล็กเป๊ะ เรียกอะไรวะ
โอเคครับผม ตัดไปหมด เอามาแค่นิดเดียว นะครับเอามาแค่นิดเดียว เอาไปให้หมดเลยเนาะ ว่างั้นนะครับ
ฟังกูยังเรียกแหละไม่ได้
โอเคครับผม ปึ๊บโอเค
เดินเราก็เล่นนานนะตอนเช้า ไม่ใช่
ขุดตัดแม่งหมด ตรงนี้นะครับไปตรงนี้ เย้เด้
โอ้ยเป็นไงนะ
อ่ะ ไปไหนมา
โอ้ยใครกินไข่ม่วงมันน้อยสีไอ้ มันไหลถามหวานยังวะ
ถึงกันแหลกกันเลยทีเดียวเชียวนะผม คือถ้าเราเปลี่ยน นี่อะ shader มันเป็นไงวะ
ใครมาเขาเขียนมา
ไม่มี texture pack เหรอ texture pack ไหน
อ๋อปู่แล้วใครมาไปปู่ปู
ก็พูดกับป้าซิมมาแหละ โอเค ขึ้นบนครับผม นอนยังไม่มืด What the fuck
กินข้าว
โอเค ตรงนี้ก็วางกล่องไว้เนาะ โอ้ย โอ้ยเอาไข่เอาไข่นี่เด้
กินมากากหมูต้อง เอ๊ะไหมเอ๊ะ
ปลาแม่ง
กินเป็นปะ
เอาอะไร
อร่อย
อะไรอ่ะ
กากหมูอ่ะลองก้อนลองก้อนลองกิน
อ๋อกินแล้ว กินแล้วเคยกินแล้ว
อันนี้อร่อยตับ
เคยกินแล้ว
ไม่เอาใช่ไหม
เอาดิ cast เกมมัน cast เกมมันแล้วค่อยกิน
อ๋ออะไรนะ
เปล่า
เอาใส่ถ้วยให้นะ
ฮะ
เอาใส่ถ้วย
ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
ไม่มีกินนี่อร่อยโอ้เดี๋ยวแมวแดงมาเลี่ยมต้องกินเลยเดี๋ยวแมวแดงมาเลี่ยม
มีน้ำจิ้มใส่ได้น้ำจิ้มอะ เด็กแม่ง
มันมาแล้ววะ
แม่มึงกลัวเออะ เตะแม่งทุกวัน โอเคครับผม
เฮ้ย มาอยู่วะ
อร่อยไหม อร่อยวะ โอ้โหไม่ยังสูงอะเอื้อ What the โอ้โหกับตกเช็ดแค่
เอออร่อย
ถึงตกกันเลยทีเดียวเชียว ไอ้พวกบ้านมึงชอบแว้นกันจริง ฝั่งทาง โอเคกินก่อน
น้ำป้าอยู่ไหนวะ
นะเล่นต่อ โอเคครับผม ไม่โอเค What the แหลกจุง แหลกมากบอกเลยนะครับ ไม่เคยเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคือเพิ่งมาเคยเล่นนะเนี่ย จึ๊บ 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 โอเคนะครับ เยี่ยม ไป โอเค เพิ่มมาอีกชั้นอีดอก โอเคนะครับผม จึ๊มจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 อร่อย โอเคครับผมไปต่อ ตรงนี้มีถ้ำยังไม่ได้ลงเลย หรือว่าลงไปแล้ววะทำไม่ได้ โอเคนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว เอาแค่2ชั้นก็พอ แค่2ชั้นอันเนี้ยนะครับ ปวดท้องว่ะแม่ง โอ้64มา อะไรวะ วางบล็อกแม่งบนแม่งไม่ค่อยถนัดเลยอะ ดูท่าทางนี่ฝนจะตกเนี่ยนะ ในไมน์คราฟนะ แป๊บหนึ่ง ขอปรับไปนี่ก่อน นะครับ ถ้าผมพูดเบานิดนึงขอโทษด้วยผม คือจำเป็นจริงๆเพราะว่าผมอยู่ในบ้าน โอเคเสร็จแล้วไปตรงนี้ โอเค เราต้องการ เราไม่เน้นความสวยเว้ยเน้นความอยู่รอด แม่งไม่ตรงเลยอะ ช่างแม่ง โอเคครับ ไม่เน้นความสวยเว้ย เน้นแต่ในบ้าน โอ้ย ผมว่าสองช่องมาเลยเนาะ แบบเนี้ยนะ โอ้ช่างแม่งมันครับ ช่างแม่ง เดี๋ยวผมจะทำเป็นบัวนะครับผม ฟัว โอเคขุดไป โอเค ขุดไป เป็นไงล่ะ หวังว่าจะไม่มี creeper มาตุยหลังกูนะ เมื่อกี้เลยแหละของหายอะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะทำเป็น ใต้ดินเนาะ จะทำเป็นชั้นใต้ดินนะครับ โอเคนะผม หิน ยังอยู่หิน หินอยู่ตั้งเยอะนะ หิน64ไหนวะ นี่ไง โอเคผมวาง วางแม่งให้ทั่ว นะครับ เนี่ยเป็นไงล่ะโถ่ ถ้ำตรงนี้ก็ช่างแม่งมันครับ What the fuck อ่ะจึ๊บจึ๊บ เอา อะไรวะ เดี๋ยวค่อยลงเหมืองกันอีก part อื่น นะครับผม เดี๋ยวค่อยลงเหมืองอีก part ที่20นะครับ part นี้ผมจะเอาได้30 part อะ ไม่ถึงอะผมว่าไม่ถึง ไม่ถึงแน่เลยหินกู ชิบหายไม่ถึงวะเลยนิดเดียว1 4 4 8 8โอเค ไม่ใช่8อันนะ พูดเล่น ตรงนี้เราจะขุดเป็นถ้ำกันเลยนะครับ ขุดลงเหมืองเลย ฟาร์มหิน เออว่าเดี๋ยวผมฟาร์มหินดีกว่า เดี๋ยวผมทำที่ฟาร์มหิน โอเค โอเคครับผม ขุดไปเรื่อยๆ โอเค โอเค อยู่ ไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะเจอเพชรอะนะครับ เอาสักประมาณแค่นี้ เอา อร่อยเว้ยกาแฟอร่อย
อร่อยน้องมี
เจ๊ก็เคยกินแต่ว่าอันเล็กชิบหาย
อร่อยนะมีพรุ่งนี้เอาเจ๊ของนั่นเองนะ
ของเจ๊อร่อย ของเจ๊อร่อยมีน้ำจิ้ม แต่ว่าแม่งโคตรอันเล็กอะ
บอกว่า อันนี้ไม่มีมีแต่พริกจิ้ม
เอา โอ้อะไรเนี่ย โฮลี่ เอามือแล้วเนี่ย เออกูรู้แล้ว กูเคยปลดปล่อย โอเคพื้นที่เต็มว่ะ ปั๊มเดี๋ยวผมขอไปลบอ่ะ ก็ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับ episode นี้บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย เจ็บพอดี